ที่ฉันแบบเนี้ยยังไงก็ไม่แซ่ไม่ว่ามันจะเปิดจะปิดจะสักนี่ก็รักแค่ผู้ยังเปิดเผยนี่ดูเด็กแค่ก็พูดเป็นดูดิผู้ชายต้องกลัว ดูรัก ว่าเจอขยะที่ไรก็กล้า ใจกล้า มันแบบเอาไว้เอาไว้เอาเอาเอา ขอจะสนุก ฉันแอบบอก ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อขอใจฉันหน่อย ฉันแอบบอกละ แล้วเธอสบายไหมแล้วเธอสบายไหมแล้วเธอสบายไหม มันแน่นโอเชก็ยกออก มันตีนี่หัวนี่แตกเลยนะเนี่ย ไว้นานไปยึดใจฉันเนาะ มันแน่นโอเชต้องยกอ่ะเชมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ อย่าขึ้นไปมันจะมดแดกกัด เออไม่เชื่อกัดเลย กัดให้มันโพงเปื่อยหมดเลย มันไม่เหลือหนังเลยกัดเลย แม่ซัดอยู่นี่มันหลายบ่นะ ฮะ